สวัสดีค่ะ เรียนคุณพินรัตน์ เยาวมณีรัตน์ รองประธานสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ คุณวัชรีศรีตระกูล รองประธานสหพันธ์ และกรรมการฝ่ายรณรงค์สร้างวินัยทางการเงินสหพันธ์ คุณรัฐิกาศรีสวัสดิ์ ท่านนายกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทย จังหวัดสุราษฎร์ธานี อดีตนายกสทวท.สุราษฎร์ธานี ท่านสมาชิก วิทยากร และท่านผู้เข้าอบรมทุกท่าน ดิฉันฐิตินันท์ วัธนเวคิน ในนามประธานดำเนินงานโครงการรณรงค์สร้างวินัยทางการเงิน 6 ภาคี ขอชื่นชมและขอแสดงความยินดีกับสทวท.สุราษฎร์ธานีที่จัดการอบรมในวันนี้ โครงการนี้เป็นโครงการที่สหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์หรือสหพันธ์ คณะกรรมการและสมาคมสมาชิกมีมติและมีการลงนาม MOU เป็นครั้งที่ 3 ให้เป็นโครงการถาวรของสหพันธ์ หมายถึงทุกจังหวัดจะไปดำเนินงานต่อเนื่องทุกปี เพื่อประโยชน์ในการเผยแพร่ความรู้การวางแผนทางการเงินและการลงทุน ปัจจุบันนี้วินัยทางการเงินถือเป็นเรื่องสำคัญในการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนที่อยู่ในระดับสูงมากกว่า 90% ของ GDP มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจทางรัฐบาลจึงตั้งเป้าหมายตั้งแต่ปี 2565 ให้เป็นปีแห่งการแก้หนี้ครัวเรือน ดังนั้นกิจกรรมนี้จึงไม่ใช่กิจกรรม CSR ธรรมดาเท่านั้น แต่เป็นกิจกรรมที่จะช่วยแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนระดับชาติทำให้เศรษฐกิจของประเทศดีขึ้นอย่างยั่งยืนได้ ทางสหพันธ์เล็งเห็นถึงความสำคัญ จึงร่วมกับภาคีเครือข่ายที่มีความสำคัญระดับประเทศ จัดให้มีการอบรมความรู้ด้านวินัยทางการเงิน และยังมีการมอบรางวัลเกียรติคุณนำร่องประจำปี และรางวัลยั่งยืน หมายถึงบริษัทที่ดำเนินการต่อเนื่องตั้งแต่ 3 ปีขึ้นไป เพื่อเป็นการกระตุ้น เป็นต้นแบบและเป็นกำลังใจ ให้กับสมาคมสมาชิก องค์กร ชุมชน บุคคล ที่จัดกิจกรรมตามเกณฑ์ของ 6 ภาคี ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า โครงการนี้จะสร้างวินัยทางการเงิน และเป็นอีกหนึ่งเสาหลักที่จะทำให้เศรษฐกิจ สังคมและความเป็นอยู่ของคนไทยเข้มแข็ง และก้าวสู่สังคมเศรษฐกิจที่ยั่งยืนในอนาคต ท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณ ท่านรองประธานสหพันธ์ คุณพินรัตน์ คุณวัชรี ท่านนายก ท่านคณะกรรมการ และสมาชิก ที่จัดอบรม Happy Money หรือวินัยทางการเงินในครั้งนี้ ดิฉันเชื่อว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ และขอให้นำความรู้ เริ่มต้นที่ตนเอง ครอบครัว ชุมชน และสังคมโดยรวม ขอให้การอบรมในครั้งนี้ประสบความสำเร็จค่ะ ขอบคุณค่ะ